เศษใบไม้ร่วงเต็มเลยนะคะ นี่เป็นต้นสะเดานะคะ วันนี้มุกจะมาเอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะ มุกจะไปปรุงดินค่ะ ไปหมักดินทิ้งไว้ค่ะ ได้เยอะมากๆเลย จากต้นเดียวเลยนะคะเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปทำปุ๋ยหมักนะคะ ใช้จะเป็นใบแห้งใบสดได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าจะไปปรุงดินนะคะ ต้องใช้ใบไม้แห้งนะคะ กระสอบหนึ่งเต็มๆเลยนะเนี่ยโห กระสอบใหญ่มาก ในนี้นะคะจะมีดินใบไม้แห้งนะคะขี้วัวแล้วก็ปูนขาวนะคะฆ่าเชื้อแล้วก็เดี๋ยวจะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สับสับสับคลุกคลุกคลุกดินให้เข้ากันค่ะ ตักใส่ถุงเก็บไว้แบบนี้เลยนะคะ